วันนะอย่างก่อนก่อนผมผมคิดว่าเราต้องตั้งหลักก่อนว่าเราจะเรียกมันว่าเก้าสิบวันได้ไหม
ใช่ เพราะ
รัฐบาลนี้ไม่ได้ทำงานมาเก้าสิบวันนะครับ
ทำงานมา
รัฐบาลนี้ทำงานมาหนึ่งปีสามเดือนนะครับ
มันเป็นคนละชุดกัน
คือคุณจะบอกว่ารัฐบาลคุณแพทองธารกับรัฐบาลคุณเศรษฐาเป็นคนละรัฐบาลกันเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้สอดคล้อง
รองนายกยังไม่ใช่คนเดิมเลยภูมิธรรมอ่ะ
ผมไม่คิดว่ามันสอดคล้องข้อเท็จจริงอ่ะคือนายกอาจจะเปลี่ยนคนก็จริงแต่พรรคร่วมรัฐบาลก็เหมือนเดิมแทบทั้งหมด
ฮะ อืม
มีแค่สลับพรรคพลังประชารัฐออกแล้วก็เอาพรรคประชาธิปัตย์เข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยไม่สามารถพูดได้ว่านี้เป็นรัฐบาลที่ทำงานมาแค่เก้าสิบวันเหมือนกับรัฐบาลที่อาจจะตั้งหลังจากการเลือกตั้งและทำงานมาเก้าสิบวันมันคือรัฐบาลเดิมที่ต่อยอดมาจากรัฐบาลคุณเศรษฐา
มันอารมณ์เหมือนปรับคอรมอปะ
อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้อาจคิดอย่างนั้นก็ได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการพูดว่าเก้าสิบวันเนี่ยมันค่อนข้างมันค่อนข้างทำให้สร้างความเข้าใจผิดว่าโอ้โหเหมือนเป็นรัฐบาลใหม่ที่ที่แบบเพิ่งเพิ่งตั้งกันขึ้นมาหลังจากการเลือกตั้งเนาะเอ่อเรื่องกระทู้สดนะครับ
ใช่ไหมเออ อ่า
ผมคิดว่ามันมีเหตุผลที่ทำให้เราคาดหวังให้นายกมาตอบในในในสภาเกี่ยวกับกระทู้สดเนี่ยในมุมนึงนายกในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารจะต้องถูกตรวจสอบโดยฝ่ายสภาอย่างค่อนข้างเข้มข้นนะครับความจริงหลายประเทศที่ใช้ระบบรัฐสภาเนี่ยเขากำหนดด้วยซ้ำเหมือนกับที่ไทยเคยกำหนดว่านายกต้องเป็นสสด้วยเพราะคุณไม่ได้เป็นแค่หัวหน้าฝ่ายบริหารแต่คุณมานำนำทัพในสภาด้วยนะครับเพื่อผลักดันกฎหมายแล้วก็ถูกตรวจสอบโดยฝ่ายค้านดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูการเมืองที่เป็นระบบ รัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นแคนาดาเนี่ยเราจะคุ้นชินกับภาพของการที่มีนายกมาตอบกระทู้ในสภาส่วนใหญ่ก็จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นการถามตอบกับผู้นำฝ่ายค้านโดยตรงรวมไปถึงสสทั่วไปอย่างที่อังกฤษก็จะเกิดขึ้นทุกเที่ยงวันพุธที่แคนาดาผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงเวลาไหนแต่ผมเห็นไฮไลท์ทุกๆสัปดาห์เนี่ยมาตลอดนะครับซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้สสได้ถามแทนประชาชนเหมือนที่คุณโฟกพูดแล้วก็นายกได้ได้ได้ตอบนะครับดังนั้นเนี่ยความคาดหวังแรกก่อนเลยคือมันเป็นความคาดหวังว่าในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหารในระบบรัฐสภาเนี่ยคุณควรจะมามามีความเชื่อมโยงการทำงานของสภา เป็นประจำนะครับดังนั้นเนี่ยความคาดหวังก็คือว่าช่วงพฤหัสสิบครึ่งถึงเที่ยงเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันควรจะไม่เอาคิวอื่นเข้ามาแทรกตรงนั้นผมไม่ได้บอกว่าโอ้โหรัฐมนตรีทุกคนจะต้องเคลียร์ตารางสิบครึ่งถึงเที่ยงเนาะแต่อย่างน้อยเนี่ยอะไรที่ต้องเป็นการประชุมกับหน่วยงานราชการคุณมาประชุมที่สภาได้ไหมนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเกิดสัปดาห์นั้นแจ็คพอตคุณถูกถามกระทู้จริงเนี่ยอย่างน้อยคุณจะได้บริหารจัดการเวลาได้ถ้าไม่ถูกถามไม่เป็นไรคุณก็คือแค่ประชุมที่สภาช่วงเวลานั้นนะครับแต่ในฐานะคนเป็นนายกเนี่ยผมคิดว่าคุณต้องคิดไว้ก่อนอยู่แล้วว่าคุณมีโอกาสจะถูกถามสูงมากแต่โอเคถ้าคุณเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเข้าใจได้ว่าสัปดาห์นั้นอาจจะไม่ได้มีกระทู้เกี่ยวกับประเด็นในกระทรวงของคุณอันนี้คือความคาดหวังพื้นฐานกันเลยนะว่าว่าว่าระบบรัฐสภาเป็นยังไง รองลงมาคือสำหรับพฤหัสที่สิบสองธันวาคมนี้เนี่ยที่คาดหวังเพิ่มเติมก็เพราะมันเป็นพฤหัสแรกหลังจากปิดสมัยประชุมไปหกสัปดาห์นะครับและถ้าจำกันได้เนี่ยก่อนปิดสมัยประชุมทางวิปรัฐบาลก็เคยมาให้สัมภาษณ์ว่าเดี๋ยวนายกจะมาตอบกระทู้ดังนั้นเนี่ยคุณก็น่าจะคาดการณ์ได้ว่าสภาปิดไปหกสัปดาห์เนี่ยโอ้โหมีเรื่องเต็มไปหมดนะครับที่สสเขาคงทดกันมาแล้วก็รวบรวมมาเพื่อเตรียมมาถามซึ่งสมมติมันมีหลายประเด็นมากเนี่ยคนที่ถามและสามารถตอบไปครอบคลุมทุกประเด็นก็ต้องเป็นนายกใช่ไหมครับในฐานะคนที่เห็นภาพรวมนะครับเออดังนั้นเนี่ยมันก็ควรจะคาดหวังอยู่แล้วว่าสัปดาห์แรกที่สภาเปิดกลับมาเนี่ยก็น่าจะมีการถามนายกอันนี้ความคาดหวังระดับที่สองไประดับสุดท้ายระดับที่สามผมแชร์ว่าตอนต้นเดือนธันวาคมเนี่ยมีตัวแทนของวิปรัฐบาลนะครับติดต่อมาที่วิปฝ่ายค้านถามว่าวันที่สิบสองธันวาคมนี้จะมีกระทู้ถามสดนายกหรือเปล่าตัวแทนวิปฝ่ายค้านก็ตอบกลับไปเนี่ยผมยังเห็น screenshot ไลน์อยู่เลยตอบกลับไปว่ามี อ่าแล้วเดี๋ยวประเด็นเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะส่งให้อีกทีหนึ่งซึ่งคืออันนี้เป็นการทำงานล่วงหน้าของวิปเนาะคือธรรมดากระทู้สดเนี่ยมันคือถามสดจริงๆบางทีไม่ได้รู้ก่อนว่าจะถามใครจนกระทั่งวันจริงแต่อันนี้ก็โอเคพยายามจะทำงานให้มันราบรื่นกันดังนั้นเนี่ยมันมีการแจ้งกลับไปแล้วว่าวันที่สิบสองเนี่ยมีการถามกระทู้สดนายกแน่นอนดังนั้นเนี่ยเราก็เลยในเมื่อคุณถามมาเราตอบไปแบบนี้ก็คาดหวังว่าเออก็ทางนายกก็น่าจะตอบธรรมดานะ
รับรู้แล้ว
น่าจะ
ครับ
อืม
อืม
ดังนั้นพอเวลาออกมาปุ๊บเป็นสิบโมงว่าจะแถลงผลงานสิบโมงเนี่ยมันก็เลย ก็เลย ห่างจากสิ่งที่เราคาดหวังไว้แต่ถึงอย่างไรเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกให้ท่านนายกยกเลิกนะถ้าเกิดอ่านผมดีๆเนี่ยที่ผมโพสต์เนี่ยแล้วก็มีแบบมีสมาชิกรัฐบาลมารุมกระหน่ำผมเนี่ยผมไม่ได้บอกให้ยกเลิกแถลงข่าวเลยนะผมบอกว่าไม่เป็นไรคุณแถลงข่าวคุณไปเลยเนาะแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราสลับคิวให้ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับรัฐมนตรีคนหนึ่งเมื่อสภาชุดที่แล้วไม่ใช่สภาชุดที่แล้วสภาสมัยที่แล้วคือภายใต้รัฐบาลชุดนี้แหละนะก็คือขยับมาอยู่ท้ายกระทู้ทั่วไปแล้วมันก็จะมีเวลาที่นายกแถลงเสร็จปุ๊บแล้วก็มาขยายความถูกซักถามต่อที่สภาอำนวยความสะดวกให้เต็มที่เลยนะครับ
สภาสมัยที่แล้วอืม
เอ้ยคุณพูดแบบนี้ไม่ได้นะคุณไอติม
อ่า
ผลงานเขาอาจจะเยอะมากไงมันอาจต้องใช้เวลาตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยงไง
อ๋อไม่เป็นไรผมต่อถึงบ่ายโมงต่อถึงบ่ายโมง
<laughs> โอเคได้ใช่ป่ะ
อ่าใช่แล้วก็ไม่ได้มาพูดต่อได้ไงถ้าพูดไม่จบไม่เป็นไรมาพูดต่อที่สภาได้ได้ลงลึกอีก
อ่า เออ
นะครับเออดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเนี่ยมันก็น่าจะน่าจะอำนวยความสะดวกได้ปรากฏว่าโอ้โหแบบผมไม่ได้บอกให้ยกเลิกด้วยซ้ำนะผมแค่บอกว่าอำนวยความสะดวกแบบนี้ไหมแล้วก็เราประสานหลังไมค์อยู่ก็ผมโดนวิจารณ์จากการพูดตรงนี้มากกว่าคุณอนุทินโดน วิจารณ์จากการพูดเรื่อง
กลาโหม
เรื่องไม่เห็นด้วยกับกฎหมายทหารอีก
ทำไมมันเศร้าจังวะ
คือ ผม เอาเงี้ยผมว่าการการแถลงการแถลงข่าวกับการ